ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าตัวนี้ เอฟ หนึ่งหกห้า หรือ สิบหก แรงเครื่องยนต์สามสูบยี่ห้อยันมาเก่าญี่ปุ่นนะครับ ยางหลังจะอยู่ที่ แปดจุดสาม ขอบ ยี่สิบ นะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ยางเก่าญี่ปุ่นนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเครื่องยนต์สามสูบ เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยี่ห้อยันมาตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับ ก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn เช่นเคยนะครับ เรื่องรถไถเรื่องอะไรถอดคิดถึง Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สินค้าของผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือคุณลูกค้าที่มีรถไถ ต้องการจะขายก็ติดต่อผมได้นะครับ หรือมีรถ ปิกอัพสี่ล้อรถหกล้อ อยากได้รถไถนะครับ มาตีเทิร์นกับผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับขอบคุณครับ